สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง ซากุระ Channel นะคะ ก็วันนี้จะมาทำละครสั้นเรื่อง พี่สาวจอมซ่าน้องสาวจอมซน ตอนเดียวจบไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย หิวข้าวจังเลย ไปเล่นมาเหนื่อยๆ ไปดูซิว่าพี่อะทำอะไรอยู่ หิวข้าวจังเลย พี่พี่หนูหิวข้าวมีอะไรให้หนูกินบ้างไหม พี่หนูหิวข้าว หิวข้าวก็ไปหาอะไรกินสิจะมันบอกฉันทำไม จะให้ฉันทำให้งั้นเหรอ ทำกินเองเลยนะ ฉันขี้เกียจจะตายอยู่แล้ว ถ้าพี่ไม่ไปทำให้ หนูจะฟ้องแม่จริงๆด้วย จะให้หนูฟ้องแม่ไหม จะฟ้องก็ฟ้องไปสิ ฉันอะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆก็ไปฟ้องแม่ละ เรื่องของแกเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก ไม่กลัวหรอก ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไปฟ้องแม่ ฝากไว้ก่อนเลยนะพี่ ถ้าแกกล้าฟ้องเนี่ย แกตายแน่นะยายเชอรี่ หยุดเดี๋ยวนี้ เอ้า นายบอกว่าไม่กลัวไงจ๊ะ แกต้องโดนฉันสั่งสอนแล้วล่ะ มานี่เลย ฉันจะพาแกกินก็ได้ จะกินอะไร เอาราคาถูกๆนะ ฉันไม่ค่อยมีตังค์ มาดูเมนูก่อนเข้าร้าน ดูเลยจะเอาอะไรจะสั่งอะไร โอ้โห มีแต่ของแพงๆเต็มไปหมดเลยอะ เชอรี่ พี่ว่าร้านนี้เราไม่ต้องมากินดีกว่านะ ราคามันแพงมากเลยอะ พี่เงินพี่ไม่ถึงอะ อือ ไม่ไม่ไม่จะเอาร้านนี้ จะกินร้านนี้ อยากกินบิงซู กินบิงซูแล้วมันอิ่มนะยายเชอรี่ ไม่ไม่จะเอาบิงซู จะเอาบิงซู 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 ไม่ยอมไม่ยอม จะเอาบิงซู มันนี่เลยนะ ตามฉันมานี่เลย ไม่นะ ปล่อยปล่อยปล่อย จะเอาบิงซู อุ๊ย
เออไม่ยอมไม่ยอมหนูจะกินหนูจะกินน้ำนั้นไม่เอา ถ้าแกยังโวยวายเนี่ยฉันจะปล่อยให้แกร้องไห้แบบนี้แล้วนะฉันไม่สนใจละฉันเข้าห้องละ เฮ้ยรำคาญจริงๆเลย มีน้องคนหนึ่งก็อะไรไม่รู้ เล่นเกมคลายเครียดดีกว่า เฮ้ย พี่ไม่เอา หนูจะกินพี่ มานี่โอเคก็ได้หนูยอมกินอาหารที่พี่ทำให้ก็ได้แต่ขออย่างเดียวนะไม่ใช่มาม่ากับไข่ต้มแต่อย่างอื่นหนูกินได้หมด เออพูดให้ได้แบบนี้ก็ดีสิ รีบๆทำนะพี่ หิวแล้ว เฮ้ย อย่าลีลาได้ไหม หิว อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณหนู เชิญนั่งกินให้สบายเลยค่ะ พี่บอกว่าไม่เอาไข่เจียวไง นี่เมนูเนี้ยเป็นไข่เจียวก็จริงนะ แต่ฉันใส่หลายอย่างไปเลยนะ แกเห็นไหม กินกินไปเถอะอย่าเรื่องมาก ฉันก็เททิ้งหมดหรอก อืมก็ได้ก็ได้ เฮ้ยน้องคนนี้นี่ สงสัยต้องโดนกระทะฟาดหัวสักรอบอะถึงจะฟังฉันเป็นเด็กดีเนี่ย ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามีน้องสาวนะคะ ถ้ามีน้องสาวก็ฆ่ามันทิ้งซะจะได้ไม่ต้องเป็นภาระเหมือนมะนาว